สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 19 เดือน 12 2024 นะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี CPALL True Delta BDMS ADVANC GULF CPAXT BH INTUCH แล้วก็ VGI นะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันที่ตัวเซตกันก่อนนะ <coughs> เซต ลงมาที่บริเวณแนวรับที่ให้ไปนะคือ 1,390 นะครับ 1,390 ก็จะมี โซนที่เคยเป็นแนวต้านเมื่อในอดีตนะเมื่อเดือนกุมภา นะ ถึงเดือน พฤษภาคมนะ เนี่ยก็จะเป็นแนวต้านเดิม พอแนวต้านราคากลับมาอยู่เหนือใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นแนวรับนั่นเองก็ปรากฏว่าลงมาทดสอบปุ๊บเนี่ย ราคาก็ เด้ง เด้งแล้วก็มีการ sideway นะ sideway รอนะว่าจะเอายังไงดีเราจะกดลงไปต่อดีไหม สำหรับคนที่เป็น elite นะ <laughs> คนที่เป็น elite ก็บอกเราจะกดมันลงไปต่อดีไหมนะอะไรเงี้ย นะ จากภาพนะก็ แท่งราคาเป็นสีแดงแท่งราคาเป็นสีแดงแบบนี้ใน time frame day ก็ ใจเย็นๆ <laughs> ใจเย็นๆนะ เพราะว่ามันก็ แหม มันก็ ลงมาเนาะมันยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวคือครั้นจะไปเชียร์แบบเฮ้ยใส่เลยเพื่อนๆใส่เลยลุยเลยอย่างเงี้ยก็ ใช่ว่าใช่ไหมเพราะว่าเราอ่านกราฟได้ยังไงเราก็ action อย่างนั้นนะครับดังนั้นเซตตอนนี้โอเคแหละมันดีนะที่ปิดมาบวก 3.38 จุดหรือคิดเป็น 0.24% เนี่ยแต่ แท่งราคามันยัง เป็นสีแดงแบบนี้เราก็ยัง แนะนำให้รอนะครับแนะนำให้รอ คือมันขึ้นมันไม่ได้ขึ้นวันเดียวเพื่อนๆมันไม่ได้ขึ้นวันเดียวมันขึ้นแบบโอ้โหนี่สมมติตรงนี้นะกันนะ เนี่ย22สิงหาใช่ไหมกว่ามัน จะแดงอ่ะเนี่ย11กันยาหรือว่าแดงตรงนี้ เนี่ย27กันยาคือมันนานอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ รอให้มันชัวร์ก่อน นะครับคือถ้าเรายังไม่เอาเงินเข้าไป เทรดนะ เงินตัวนั้นมันก็ยังไม่เพิ่ม แล้วมันก็ยังไม่ลด แต่ว่าถ้าคุณเห็นว่าเฮ้ย มันยังมีโอกาสลงอยู่แล้วคุณเอาเงินไปใส่เนี่ย มัน ก็รู้อยู่ว่ามันมีโอกาสลงอ่ะ มันก็นะ มันก็จะอาจจะขัดนิดหนึ่งนะ ถ้าเราอ่านกราฟได้นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูหุ้นรายตัวกันดีกว่า เหมือนกับตัวนี้ CPALL CPALL ลงมาทดสอบแนว ที่ให้ไปก็คือ 56.75 เนี่ยลงมาทดสอบละ แล้วก็ราคาก็คลอเคลียร์อยู่แบบนี้อยู่ แท่งราคาล่าสุดเนี่ยเป็นสีแดงแล้ว ทำโลต่ำกว่าแท่งก่อนหน้าเห็นไหม ท้ายมันก็ตัน แบบนี้ก็ใจเย็นๆนะ สำหรับเจ้าตัว True ก็ใจเย็นๆ รอดูนะ ถ้ามันทะลุลงมาแบบนี้เรามองที่ตรงนี้เลย นะ 53.50 ค่อยว่ากันนะสำหรับตัว True ตอนนี้รอก่อน รอก่อน ดูเชิงก่อนนะครับ ไม่ใช่สิ ตัว CPALL นะ แหมแอดก็ ตาเร็วไปนะครับ มองไปตัวที่สองละ ตัวถัดมา ตัว True หลุด หลุดลุย <laughs> หลุดแล้วตรงนี้เห็นไหม หลุดตรงนี้ก็คือต้องออกนะครับ เราต้องออก เราต้องออกแล้ว เพราะว่ามันหลุดแนวรับถูกไหม คราวนี้แนวรับถัดไปคือตรงไหนก็คือ 10 บาท 60 ตังค์ แล้วก็ 10 บาท ดังนั้นใครที่มี True ตอนนี้นะ ก็ หลุด 10 บาท 60 ก็ไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ stop loss ตรงนี้นะ ถ้าไม่ได้ stop loss ตรงนี้ก็ รอดูที่ 10 บาท 60 นะ ถ้ามันหลุดก็ยาวอ่ะ ก็ระวังมันเป็นเหมือน CPALL นะ เนี่ย พอหลุดปุ๊บไม่ขายใช่ไหม หลุดยาวนะ ระวังนะครับ ตัวถัดมาเดลต้าอ่ะ เดลต้าสะสมพลังต่อนะ สะสมพลังต่อ ติดชึ่งต่อนะ คือเดี๋ยว อีลิทขายตัวใหญ่ๆก่อน เดี๋ยว ค่อยๆสะสมนะ ตัวนี้ก็ถือไปนะครับ รอรับเพิ่ม 145 133 ตัวถัดมา BDMS แนวโน้มขาลงนะ แนวโน้มขาลง ก็รอดูนะที่ 21 บาท 50 ตังค์นะสำหรับ BDMS ขาลงแบบนี้เราต้องต่อราคานะ ส่วนแนวต้าน 26 บาท 25ยังไม่คิดว่ามันจะขึ้นไปหรอก เพราะว่าจากกราฟเนี่ย มันเป็นแนวโน้มขาลง แท่งราคาเป็นสีแดงก็มีโอกาสลงต่อนะ ตัวถัดมา Advance Advance แท่งราคายังเป็นสีแดงอยู่ถึงแม้ว่าจะบวกมา 1% นะ มันก็ไม่ได้อะไรหรอกบวก 1% ถือว่ามันไม่ได้มีนัยยะสำคัญนะแต่ว่า คือถ้ามันหลุดเนี่ยถ้ามันหลุด แผนเราคือว่าถ้ามันหลุด280ออกเราก็ต้องออกนะครับหรือว่าถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยถ้ามันหลุด265ฉันจะออกนะก็ต้องออกนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคือถามว่ามันเป็นขาขึ้นไหมเป็นขาขึ้นแหละ มันก็จะอึดอัดนิดนึงนะครับมันก็จะเป็นช่วงที่มันจะย่อ นะ ใครที่ไม่มีหุ้นนะครับก็รอก่อน รอที่273ส่วนใครที่มีหุ้นแล้วทุนแบบโอ้200ต่ำกว่า200ถือไปเถอะไม่เป็นไร ตัวถัดมากราฟหุ้ยหางจิ้มลงมานะ หางจิ้มลงมาแบบนี้ไม่ค่อยดีนะ นะหางจิ้มลงมาแบบนี้ไม่ค่อยดี อ่ะก็เอาเป็นว่าพรุ่งนี้นะครับถ้ามันหลุดตรงนี้ ก็พิจารณาขายทำกำไรบ้างนะถ้ามันหลุด59บาท50ตังค์ก็พิจารณาขายทำกำไรบ้างนะ แต่ว่าถ้าคุณมีทุน37บาท40บาทไม่หลุด55ก็ไม่ต้องขายหรอกนะไม่หลุด55ก็ไม่ต้องขายนะครับ ตัวถัดมา CP Acta ใช่ไหม ก็ ขาลงนะขาลง รอดูนะครับคือสำหรับใครที่มีหุ้นอยู่ก็ถ้าไม่หลุด บริเวณโซนเนี้ย27บาท25บาทเนี่ยไม่หลุดก็ไม่ต้องขาย นะครับแต่ว่าถ้ามันหลุดต้องยอมนะ ถ้ามันหลุดต้องยอมส่วนคนที่ไม่มีหุ้นก็ไม่ต้องเอา ขาลงก็ไม่เอา เช็คเช่นเดียวกันกับตัวนี้บำรุงราษฎร์นะก็เป็นแนวโน้มขาลงแท่งราคาเป็นสีแดงแบบนี้ก็ ล่อนะ175ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งค่อยมาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวถัดมา InTouch โอ้ InTouch ก็แดงมาเยอะๆแบบนี้ไม่ค่อยดีนะ แดงมาเยอะๆแบบนี้ไม่ค่อยดีนะ ถ้าใครมี InTouch หลุด94บาท75สตางค์ต้องยอมนะต้องยอม ส่วนแนวต้าน103บาท50สตางค์ ไม่มีหุ้นก็รอนะครับยังไม่เอา อ่ะ อันนี้ผมไปหามาให้นะตัวที่บอกเฮ้ยโอ้ย มันมีแต่ตัวให้รอมันมีตัวที่มันเทรดได้ไหมเนี่ยก็ตัวนี้นะครับ VGI นะ VGI นี่สวยเลยนะครับสวยเลยก็ เนี่ยแหละ break high ตรงนี้นะ break high ตรงนี้ ก็สามารถ เข้าเทรดได้นะครับก็วาง stop loss ไว้ที่ 2.74 บาทนะเห็นไหม ทะลุ high ตรงนี้มาละ ก็ stop loss ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนแนวต้านก็3.44 บาทคำถามคือเอาไหม แล้วแต่นะครับ มันเหลืออีกนิดเดียวอ่ะ ตอนนี้3.32 บาท ไปถึงแนวต้าน3.32 บาท ไปถึงแนวต้าน3%เอาปะล่ะ ถ้าเอาก็เอานะครับถ้าเอาก็เอา แต่ว่าถ้าทะลุ3.44 บาทไปได้ ก็ ถัดไปก็4 บาท ก็20กว่าเปอร์เซ็นต์นะ เอาไหมล่ะ ถ้าเอาก็เอาได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่า stop loss ไว้ที่2.74 บาทนะ2.74 บาท โอเคนะ ก็ครบถ้วนนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ นักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ติดหุ้นอยากให้วิเคราะห์หุ้นตัวไหนให้ อยากรู้ว่าแนวรับแนวต้านมันเท่าไหร่ มีทุนเท่านี้แล้ว ตกลงเอาไงกันแน่ จะถือหรือขายดี ก็พิมพ์กันมาเดี๋ยว ผมจะตอบให้นะครับ วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ